เรียนเชิญขบวนขันหมากเคลื่อนขบวนเลยค่ะ ขอต้อนรับขันหมากมหาเศรษฐีก้าวสู่บ้านเจ้าสาว เพื่อมาสู่ขอลูกสาวบ้านนี้ชาวนครศรีธรรมราช เสียงปรบมือและยินดีต้อนรับขบวนขันหมากด้วยค่ะ ขันหมากแรกเป็นตัวพานขันขอเคลื่อนเข้ามา มีญาติผู้ใหญ่รอให้การต้อนรับเชิญเลยค่ะ ท่านแรกเดินลงมานะคะหนึ่งก้าว ขอต้อนรับขันหมากนะคะของทางเจ้าบ่าว ญาติของสองครอบครัว มีตารันคอยประพรมน้ำมนต์เพื่อเป็นการรับขันหมาก เพื่อนๆเจ้าสาวลุยได้เลยค่ะ เจ้าบ่าวก้าวเข้าสู่บ้านหลังนี้ได้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะรับน้ำมนต์
รู้สึกดีเลยครับ
รู้สึกดีเลยนะคะ มาร้อนๆนะคะ
ไม่พอค่ะ ขอพูดดังๆได้ไหมคะ ไม่ได้ยินเลยค่ะ
รักที่สุดเลยจ้า เป็นคนที่น่ารักเสมอมาครับ แล้วก็น่ารักตลอดเวลาครับ กินง่ายอยู่ง่าย
เลี้ยงง่ายด้วย
เลี้ยงง่ายครับ
โอเค
มีหลายด่าน มีหลายด่าน เตรียมไว้ก่อน ยังไม่พอ
ขอบพระคุณคุณตามากๆ